ร้อยแปดสิบสนามบินสุโขทัย
สนามบินสุโขทัยค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปเที่ยวสนามบินสุโขทัยนะคะ ในนั้นเขาจะมีสวนสัตว์อยู่เนาะ ไปดูยีราฟนะคะ วันนี้เราไปกับ mg โฟร์ นะคะ วันนี้เป็นผู้โดยสารค่ะ ไม่ได้เป็นคนขับเนาะ ขับมาทุกวันละ
ไหนตรงนี้เหรอ
สมรรถนะทุกสิ่งทุกอย่างอย่างดี
เลี้ยวขวาไปยังหนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ
ใช่ค่ะ เลี้ยวขวานะคะ อากาศค่อนข้างดีเนาะวันนี้ ไปเที่ยว ใช่ไหมครับลูก
เดินทางต่ออีกสิบกิโลเมตรบนหนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ
อืมอากาศดีเนาะ ยิ่งจะไปดูอะไรครับ
ดูดีแล้ว
ไปดูยีราฟใช่ไหมคะ วันก่อนเห็นเขาอัปเดตข้อมูลเนาะ ข้อมูลรถไฟฟ้าที่ขายดีที่สุดนะคะ ตอนนี้จะเป็นออโต้สามนะคะ ขายเดือนนึงก็ได้หลายพันคันเลย แล้วก็ลองมาก็จะเป็นเนต้าวี เนต้าวีนี่จะเห็นได้ชัดเลยอุตรดิตถ์ซื้อเยอะมาก เพราะอุตรดิตถ์เขาจะมีศูนย์เนต้าวีอยู่นะคะ เปิดตัวมานี่ก็ขายหลายคันเลย ลองลงมาก็จะเป็น Tesla Model Y นะคะ ส่วน mg สี่ ของเราเนาะก็จะอยู่เป็นอันดับสี่นะคะ
อันดับสี่ใช่ไหม
ใช่ ยังอยู่เป็นอันดับสี่
อันดับห้าเป็นใคร
อันดับห้าจะเป็น เอ็ม จี อี พี ค่ะ
อืม
ใช่ ก็ เอ็ม จี ก็ยังติดอันดับเนาะ จากที่ใช้งานมาก็ยังไม่พบปัญหาอะไรนะคะ ขับมาสองเดือนละ ขับอยู่ที่ประมาณสี่พันสองร้อย
ของคือคือคือเราไม่พบปัญหาคือคันของเราคือคันที่โชคดีเนาะ
ใช่ใช่
คันที่โชคไม่ดีในกลุ่มเราก็ตอบให้ไม่ได้เนาะว่ามันมันเป็นเพราะอะไรอะเนาะ
ใช่ใช่แต่บางทีที่เกิดปัญหามันอาจจะเป็นจังหวะที่เราอาจจะไม่ได้เรียนรู้ระบบเขาเนาะ
อืม
อืม บางอย่างอะไรเงี้ยที่เจอก็พออย่างอ้อมเจอปัญหาเงี้ยอ้อมก็ลองมาเรียนรู้ระบบอะไรเงี้ย บางทีเราอาจจะใช้งานแบบไม่ถูกต้องในฟังก์ชันนั้นอะไรเงี้ยค่ะ ก็ยังไม่พบปัญหาแต่ว่าปัญหาเครื่องก็ยังไม่มีปัญหาอะไรนะคะ ขับมาละจะสี่พันสามร้อยโลละ
ครับผม วินนี่เป็นยังไงครับวินนี่
อะไรครับ ดีไหมลูกรถดีไหมคะ
รถดีไหมครับ
ด
ดีเลยครับทำไมจมูกเป็นอย่างนั้นล่ะครับ
ี <laughs> อันนี้ก็ขับรถไปรับลูกไปกลับที่โรงเรียนทุกวันแล้วก็ไปวิ่งงานต่อนะคะ เดี๋ยวรอลุ้นบิลค่าไฟเนาะ
ใช่ใช่
ค่าไฟที่เราติดอ่าหม้อ ที โอ ยู ไปนะคะ ทุกวันนี้ก็คือไม่เคยออกมาชาร์จข้างนอกเลย เพราะว่าส่วนใหญ่ก็อ่ะถ้าไปจังหวัดใกล้เคียงก็พิษณุโลก สุโขทัย แพร่อะไรเงี้ยค่ะ ก็คือเป็นระยะยังไม่ไกลมากเนาะ ก็ประมาณไปกลับก็สองร้อยโลอะไรเงี้ย กลับมาแล้วก็มาชาร์จกับอ่าที่ชาร์จไฟที่บ้านเนาะ เป็น wall charge เรานะคะ
อันนี้
ก็ค่อนข้างสะดวกสบาย
อันนี้รีวิวจากผู้หลงหลงกลมาซื้อ
อ่า ใช่ ตอนแรกเราก็ไม่ได้ตั้งใจซื้อเนาะ
<laughs> ไป เราเราไป test อ่ะเราไป test drive เนาะน้องผู้หญิงชื่อน้องอะไรว่าลืมชื่อ
พี่การ พี่การ
ไม่ไม่ไม่
อ๋อ น้องพึ่ง
น้องพึ่งที่อยู่สุโขทัย
ที่สุโขทัย
พา test drive ขับแป๊บเดียวซื้อเลย
ใช่ค่ะ ก็ไปขอ test drive นะคะ ก็เดี๋ยวต้องรีบซื้อแล้วนะคะ เห็นประมาณสักประมาณเดือนหลังกันยาใช่ไหม เรื่องของที่ได้ส่วนลดจากรัฐบาลนะคะ
เออเห็นเห็นใน YouTube เห็นในข่าวนั่นแหละ
ค่ะ ใช่เห็นในข่าวเนาะที่มีส่วนลดนะคะ ใครอยากได้ก็ต้องรีบจับจองกันแล้วนะคะ เพราะว่าจากที่ใช้ก็ค่อนข้างโอเคค่ะ แล้วรถก็ค่อนข้างนิ่งด้วย
ถ้าถ้าเป็นถ้าเป็นถ้าเป็นพี่ขับเนี่ยพี่ไม่ค่อยได้ใช้เบรกอ่ะพี่จะค่อยๆค่อยๆปล่อยคันเร่งให้มันชะลอ
อืม เวลาเราปล่อยคันเร่งชะลอเขาก็จะเป็นการชาร์จไฟกลับด้วยนะคะ มันไม่ได้แบบสูญเสียพลังงานตลอดระยะทางเนาะ แล้วก็ที่เราใช้ส่วนใหญ่ก็คือเป็น Eco โอ้ เป็นโหมด Eco นะคะ
เออชอบ navigator ตรงเนี้ยมันจะบอกว่าใกล้ เกินครึ่งทางละ
อ่าใช่ตัวนี้นะคะเขาก็จะมีระยะบอกอยู่ว่าจากจุดหมายของเรากับปลายทาง
เกินครึ่งทางละ
ตอนนี้เรามาถึงไหนแล้วอะไรเงี้ยเนาะ อันนี้ก็คือครึ่งทางละ
โอเคโอเค
โอเคนะคะ
ก็ดีนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเรามารีวิวต่อในคลิปหน้านะคะ